สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดูวิกกี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ถ้าชอบนะคะ ปัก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 วิกกี้คอควาย ความรักเสริมดวงที่นี่ที่เดียวจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้วิกกี้จะมาสอนนะคะในเรื่องของพลังงานการส่งเสริมความเจริญก้าวหน้า และพลังงานของความโดดเด่น พลังงานของการผลักดันผู้ใหญ่ช่วยส่งเสริมมีคนช่วยเหลือสำเร็จนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของเลข 14 นั่นเองนะคะ แต่ในเลขนี้จริงๆนะคะในการถ่ายรูปต้องมีเสื้อนะคะ มีสีเสื้อซึ่งจะให้คุณลักษณะอีกแบบหนึ่ง รูปนี้นะคะที่วิกกี้ยืนเนี่ยนะคะ อันนี้มันตัดมาแล้วเนาะ รูปที่วิกกี้ยืนนะคะตะกี้ให้พลังงาน 514 เป็นทั้งเสน่ห์การส่งเสริมช่วยเหลือความโดดเด่นความสำเร็จ มาที่รูปเรือตรงนี้นะคะ ให้พลังงาน 814 ค่ะ นี่ก็คือการโดดเด่นส่งเสริม ผู้ใหญ่ส่งเสริม แล้วก็มีบริวาร มีคนติดตาม มีคนสนับสนุน กากบาทตรงกลางนั้นเป็นเรื่องของการเดินทาง การพลิกผัน การ ใครต้องการเดินทางไปต่างประเทศ ต้องการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ ต้องการ เดินทางบ่อยๆ หรือว่าต้องการหักเหฉับพลันให้ทำประมาณนี้นะคะ นี่คือทริคเด็ดๆที่วิกกี้ฝากไว้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิกกี้ด้วยขอบคุณค่ะ และสุดท้ายที่จะฝากไว้นะคะ ยิ่งทำรูปภาพให้ดูลึกลับซับซ้อน ยิ่งดูแปลกตา ดูผิดปกติ ยิ่งอ่านง่าย และ รูปภาพยิ่งดูสดใส ยิ่งมีหลายมิติ อาจจะดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่ว่ายิ่งมีความซับซ้อนและยากขึ้นนะคะ การอ่านรูปภาพพวกนี้ตีความเป็นเลขศาสตร์ด้วยการ อ่าน2มิติ และรูปที่ให้พลังงานทางด้าน พลังเหมือนชื่อพลัง power มากที่สุด คือรูปที่มีคนเห็นคุณมากที่สุดนะคะ เป็นหน้ากากโทรศัพท์ด้านหลัง แต่ถ้ารูปใดก็ตามที่คุณเห็นอยู่คนเดียว มันคือพลังงานที่ส่งเสริมถึงตัวคุณคนเดียว ให้คุณเกิดกำลังใจด้านนั้น แต่ถ้าคุณอยากให้เกิดพลังขับเคลื่อน ต้องเป็นโปรไฟล์นะคะ ซึ่งจะมีคนเห็นมาก และถ้ายิ่งนานยิ่งเป็นตัวคุณ ถ้าไม่ดีก็ยิ่งไม่ดี ถ้าดีก็ยิ่งดีไปเลย